สวัสดีครับ บทที่ สอง การ Download ข้อมูลก่อนจดหน่วย ก่อนวันที่เราจะทำการจดหน่วย ผู้ใช้งานสามารถทำการ Download ข้อมูลก่อนจดหน่วย เพื่อที่ในขณะที่เราไปถึงจุดติดตั้งมิเตอร์ในวันที่จดหน่วย เราจะสามารถที่ทำการจดหน่วยได้เลย โดยที่ไม่ต้อง Download ข้อมูลใหม่ และถึงแม้ที่หน้าจุดติดตั้งมิเตอร์ จะไม่มีสัญญาณเครือข่าย ผู้ใช้งานก็สามารถที่จะทำการจดหน่วยได้ ก่อนอื่นนะครับ จะมาแนะนำวิธีการ Download ข้อมูลก่อนจดหน่วย ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าไปที่แอป เอส เอ็ม อาร์ นะครับ จากนั้นเราก็ไปที่หัวข้อ Download หรือชื่อภาษาไทยก็คือ Download ข้อมูลก่อนจดหน่วย ระบบจะติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์และดึงข้อมูลที่เราต้องทำการ Download ข้อมูลก่อนจดหน่วย อย่างแรกเป็นข้อมูล portion กับวันที่จดหน่วย อันที่สองเป็นข้อมูลจำนวนเครื่องทั้งหมดที่ต้องจดหน่วยใน portion นั้นๆ ในคอลัมน์ที่สาม คอลัมน์อ่านแล้ว อันนี้ก็คือตัวเลขที่แสดงจำนวนมิเตอร์ที่ทำการอ่านหน่วยเรียบร้อยแล้ว และได้ทำการส่งหน่วยขึ้นสู่ระบบแล้วนะครับ อย่างในตัวอย่างของ portion เอช เอ หนึ่ง วันที่ หนึ่ง เดือน หก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทั้งหมด สี่สิบสอง ราย อ่านแล้วขึ้นเซิร์ฟเวอร์แล้ว ห้า ราย คงเหลือทั้งหมด สามสิบเจ็ด รายนะครับ ถ้าเราจะทำการ Download เพื่อเตรียมข้อมูลก่อนที่จะจดหน่วย เราก็คลิกที่รูปแผ่นดิสก์ได้เลยนะครับ ระบบก็จะให้ยืนยันเพื่อที่จะ Download ข้อมูลก่อน ก็กดโอเค ระบบจะทำการติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ เพื่อที่จะทำการ Download ข้อมูลทั้งหมดลงที่มาที่เครื่องมือถือของเรา หากว่าระบบได้ทำการ Download ข้อมูลของมิเตอร์ที่จะต้องทำการจดหน่วยรวมทั้งค่า register ต่างๆ ลงมาบนเครื่องมือถือของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี pop-up แสดงรายละเอียดนะครับ ของการ Download ในครั้งนั้น เช่นดังตัวอย่างนะครับ ก็คือ Download ข้อมูล เอช เอ หนึ่ง สำเร็จทั้งหมด สี่สิบสอง รายนะครับ แบ่งเป็นสายการจดหน่วยนะครับ เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ สี่สิบสอง ราย ซึ่งถ้ามีหลายสายการจดหน่วย ก็จะแสดง list รายการขึ้นมาทั้งหมด จากนั้นเราก็กดโอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูว่าไอ้ที่เรา Download มาเนี่ย มันได้ครบหรือเปล่านะครับ ก็ไปที่ไอ้ปุ่มแฮมเบอร์เกอร์ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มเมนูจดหน่วยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าเรา Download มาแล้วนะครับ ในรายการจดหน่วยนะครับ วันที่ หนึ่ง เดือน หก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด portion เอช เอ หนึ่ง นะครับ ก็เข้าไปที่รูปดินสอนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะตรวจสอบคร่าวๆได้ ว่าข้อมูลที่เราได้ทำการ Download มานั้นครบถ้วนหรือไม่ ครับ ในส่วนของ บทที่ สอง การ Download ข้อมูลก่อนจดหน่วย ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวในส่วนถัดไปเราจะไปต่อกันที่บทที่ สาม นะครับ